ครับก็วันนี้มา update องุ่นนะครับ ก็ยังดูดีอยู่ ลูกก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น เอส สี่ แปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คานิวาลนะครับ ตัวนี้ ก็ยัง โตเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์นะครับ ไบโคนัวนะครับ อันนี้ ช่อก็ยืดยาว ตามปกติอยู่นะครับ ต้นที่กำลังจะขึ้นค้างก็ ตอนนี้เลื้อยขึ้นค้างเกือบหมดแล้วนะครับ รอให้มันเต็ม ค้างข้างบน โอเคครับ